สวัสดีค่ะ วันนี้ก็นั่งทานข้าวอยู่ที่ร้าน รีสตาร์นะคะ เป็นร้านอาหารแบบเป็นกาแฟสดและ coffee อากาศชิลมากเลย ตอนนี้คุณแม่ก็มาเที่ยวที่หัวหิน ปราณบุรี เดี๋ยวจะไปนอนนวดชั่วโมงหนึ่ง เขาคิดชั่วโมงละสามร้อยนะคะ ก็ชายหาดก็เย็นมาก บอกว่าอะไรมะ น้องสาวพระมันดานะคะ น้องสาวพระมันดาเขาบอกว่า เออเขาบอกว่าอะไรมะ หนูไม่รู้นะ ใครไม่จ้างแม่ หนูไม่รู้หรอก ถ้าหนูรวยนะ หนูจ้างแม่แน่นอน เพราะแม่นี่ ขายของเก่งมาก แล้วลูกค้ารุมแล้วขายหมด ภายในชั่วโมงหนึ่งขายเร็วมาก แล้วลูกค้าก็รุม ลูกค้าก็ชอบแม่มาก ลูกค้าก็บอกว่าแม่สวยมากเลย นะ เห็นไหมคะ คือนี่คือคนที่เขาเห็นน้องเราเห็นประสบการณ์การทำงานของของเราจริงๆ เขาบอกจะสนับสนุนแม่เลยแต่ฉันรวยฉันเปิดบริษัทให้แม่เป็นผู้นำเลย เลิศมากค่ะนะคะ ก็นี่คือแบบว่า เขาเห็นการทำงานของเราจริงๆอะน้องอะเพราะเราทำงานจริงๆเรา พบปะลูกค้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราออกบูธแล้วใช่ไหม เราไปออกบูธเนี่ยงานลอยกระทงอะใช่ไหม เออขายกระทงนะ น่าจะประมาณ เราทำไปพับไปกับครอบครัวเรานะ น่าจะประมาณสองสามชั่วโมงโกยเงินแสนอะ เราก็ขายกระทงใบละห้าสิบบาทถูกนะ ถูกมากเลย แล้วลูกค้าที่เข้ามาเนี่ย เนี่ยไปเปิดบูธ นะคะ ที่งานลอยกระทงเป็นงานใหญ่นะสามชั่วโมงก็ฟันเงินแสนนี่บอกเลย แต่ว่านั่งพับกันเป็นใบสีกับกล้วยอะไรเงี้ยนะคะ นี่วิธีการหาเงินนะคะ แล้วก็ มันไม่ได้มันไม่ได้ว่าเงินมันโรยมาจากฟากฟ้าไม่ใช่ เราทำถึงได้เงิน เราเหนื่อยเราถึงได้เงิน มาแล้วกาแฟมาแล้ว น่าทานมากเลยค่ะกาแฟ ขอบคุณค่ะ ค่ะ ค่ะ นี่นะคะมาแล้วค่ะ มาแล้วนะคะ เป็น กาแฟ เอ่อ คาปูชิโน่นะคะ เห็นไหมคะ เราต้องขอขอบคุณน้องสาวเรามากเลยที่สนับสนุนผลักดัน นะเขาเห็นประสบการณ์การทำงานไม่ใช่ว่า คุณแม่ต้องขอบอกอะไรนะไม่ใช่ว่าคุณรับสมัครงานคนนะคุณดูแค่ใบคุณวุฒิแล้วคุณก็ไปตัดสินว่า คนนี้ไม่ได้คนนี้ไม่โดนคนนี้ไม่มีคุณสมบัติไม่เข้าเงื่อนไขไม่ตรงเกณฑ์อันเนี้ยคุณประเมินผิดพลาด นะคะเพราะว่า เราอะต้องจำเป็นที่ต้องให้โอกาสคนในการทำงานด้วยเพราะเพราะดิฉันไม่ได้ง้อพวกคุณนะคะ ใครแบบไม่ง้อหรอกเราก็ทำตั้งตน ของตัวเอง เนาะทำ business อะไรของดิฉันเองอะค่ะแต่เรื่องอะไรฉันจะบอกอะ คือ เราเวลาแม่แม่แม่อย่าอาศัยแบบใช้เงินต่อเงินนะ ตัวเองอะเงินต่อเงินไม่ต้องไปลงแบบทำงานตรากตรำหนักอะไรหรอก ก็เดี๋ยวจะมาแล้วอยากทานข้าวมากกว่าวันนี้ เดี๋ยวว่าเย็นๆจะไปว่ายน้ำนะ วันนี้ก็จองโรงแรมไว้ก็เป็นมาเที่ยวนี่ทริปนี้ก็ประมาณสิบสิบวันนะคะ ใช้ได้มากเลยอะค่ะคาปูชิโน่บรรยากาศรอบๆร้าน Let Me Star นี่นะคะ เนี่ยบรรยากาศรอบๆร้าน ก็แบบว่าโปร่งๆนะสบายแล้วมีชิงช้าให้นั่ง แล้วก็นี่ก็จะเป็นบ้าน White House บ้านสีขาว นี่บรรยากาศโดยรวมนะ ก็โอเคแล้วข้างหน้าร้าน พี่เขาบอกเพิ่งจะเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนเจ้าของใหม่แล้ว ข้างหน้าก็มีละเอ่อเป็นองค์พระพิฆเนศวันนี้ลายเสือนะคะ วันนี้ลายเสือนะคะ เดี๋ยวจะไปนอนอาบแดด เอ่อชายหาดแล้วก็ไปนวดสักนิดหนึ่งให้เขานวดให้ล่ะ ผ่อนคลาย อยากจะบอกไว้เลยว่า นะคะ คนคนดีนั้นหายากแท้นะคะ คนดีนั้นหายากแท้ในชนชั้นและสังคมประเทศไทย นะคะ ดิฉันไม่เคยเจอคนดีค่ะ นะคนดีที่มีความจริงใจช่วยเหลือดิฉันจริงๆ ยามทุกข์ยามยากลำลำบาก ไม่เคยมี มีแต่คนพูดกับดิฉันว่า มีอะไรให้ช่วยไหม แต่สุดท้ายก็ช่วยไม่ได้ค่ะ ดิฉันเจอคนแบบนี้เยอะมาก เพราะนั้นก็จะไม่จะไม่ค่อยเชื่อถืออะไรเลย คนที่พูดลอยๆเนาะ ก็ วันนี้คุณแม่ขอขอบคุณมากเลย เดี๋ยวก็ ให้แฟนคลับติดตามไปนะ คุณแม่ต้องบอกเลยว่าคุณแม่ไม่ใช่เน็ตไอดอล ไม่ใช่คนดัง เป็นคนธรรมดา คนธรรมดาที่ สวยมากแม่ <laughs> คนธรรมดาที่สวยมากแม่ เป็นคนธรรมดาที่สวยมากแม่ ก็ พอเราอายุมากวิกระบวนการความคิดอันนี้สำคัญมากเลย กระบวนการความคิดสำคัญมาก นะคะ มันเป็นสิ่งที่ต่อยอดความร่ำรวยได้เลย เรื่องกระบวนความคิดของคนนะ อืม เอาแหละ เดี๋ยวข้าวเขามาแล้วนะโอ้ อากาศดีมากเลยค่ะ ชอบมากเลย แล้วก็ลมก็เย็น จริงๆก็จะชวนลงไปดำน้ำ ปะการังอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็จริงๆก็ ไม่ค่อยอยากจำเพราะว่าช่วงนี้น้ำแรงเลยค่ะ นะ เชื่อไหมถ้าเราอยู่ในสังคมนี้ประเทศไทยเนี่ยนะ ถ้าเราคาดหวังว่า เอ้ยเขาไม่ให้โอกาสเราเลย ในการทำงานอะไรเหมือนตัวแม่เนี่ย ไม่มีใครให้โอกาสนะ ไม่มีนะเขาโยนใบสมัครด็อกเตอร์ทิ้งด้วยซ้ำอ่ะสองร้อยกว่าบริษัท ฉันไม่ง้อ ฉันไม่แคร์ I don't care everything ฉันไม่แคร์ทุกสิ่งและฉันไม่แคร์ทุกคนด้วย เราก็ ดิ้นรนพยายามสร้าง business ของเราเองนะคะทำธุรกิจของเราเอง คนจะรวยช่วยไม่ได้ <laughs> นะคะเออ คืออาภัพ อาภัพแต่ชีวิตไม่สิ้นไร้นะ คนอาภัพคนนี้ทำให้เห็นว่าบ้านอลังการอย่างคฤหาสน์ <laughs> นะฉันไม่ได้ง้อพวกคุณหรอก แบบโอกาสมันเปิดแล้วน้องสาวฉันบอกว่า เจ๊เนี่ยขายของเก่งมาก ขายของเก่งมาก เพราะว่าอย่างไปออกบูธอะไรเงี้ยเขาเขาเห็นวาทกรรมเขาเห็นวาทศิลป์ ส่วนมากลูกค้าที่เข้ามารุม ที่ฉันไปออกบูธ ให้กับน้องนะ แล้วก็ออกบูธอีกหลายอย่างอ่ะ คือต้องหามวลชนต้องหาประชาชนรุมเยอะๆแบบงานใหญ่ๆประจำจังหวัด คนก็เข้ามารุมเขาบอกว่าลูกแม่ที่เข้ามาเนี่ยมีแรงดึงดูดมหาศาลเลย เพราะว่า พี่เขาสวย <laughs> การแต่งตัวอะไรเงี้ย มันจะดุดตาลูกค้าเลยค่ะ เขาบอกพี่เขาสวย เนี่ยประสบการณ์จริงไม่ต้องเรียนนะพวกการตลาดคอนเทนต์อะไรเงี้ยเราตัวแม่เลย นะ การตลาดคอนเทนต์เนี่ยเราตัวแม่เลยแต่ว่า ออนไลน์ตอบโจทย์สำหรับเราไหมไม่ตอบโจทย์สำหรับแม่นะเวลาเราทำการตลาดออนไลน์ไม่ตอบโจทย์นะ คือประเมินได้เลยอะ ประเมินได้เลยอะยังมีแม่ค้าออนไลน์ขายไอ้ ชุด อะไรนะขายเสื้อผ้า ดูสามล้านคนอาจจะขายได้สองร้อยบาท ยังไม่คุ้มค่าโฆษณาเลยอะค่ะ <laughs> นะคะ ดูอย่างเดียวไม่ซื้อสามล้านวิวอะ เพราะฉะนั้นเนี่ยพวกนี้มันเป็นประสบการณ์ตรงที่เราควรศึกษาสำหรับทำ business นะคะ ออนไลน์เนี่ยถ้าไม่โดดเด่นไม่แตกต่างอะ ไม่เป็นคนดังไม่เป็นไฮโซอะไรเงี้ยค่อนข้างขายยาก เพราะว่ามันไม่มีความน่าเชื่อถือ ในการสั่งซื้อสินค้าออนไลน์เนาะ เอาแหละวันนี้คุณแม่ขอขอบคุณนะสำหรับการรับชมนะคะ ก็ ให้คุณพ่อเขานั่งชิงช้าไป ต้องดูแลคุณพ่อค่ะ อือฮึ คุณพ่อแบบว่าเป็นเหมือนดวงใจอะค่ะ ดูแลคุณพ่อนะ <laughs> อ่ะ 你问我爱你有多深，我爱你有几分？我的情，亲手我的爱，亲手六零百别我的情，痴情的手真爱，六零百别我的心，痴情的手可爱。โอเคค่ะ วันนี้ก็ร้องพระจันทร์แทนใจฉันนิดหนึ่ง อ่ะ ก็วันนี้คุณแม่ขอไลค์แค่นี้นะคะ ฝาก กดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe I love you อ่ะฮะ วันนี้คือแบบพักผ่อนแบบว่าพา ครอบครัวมาเที่ยว แล้วก็ใช้ชีวิตสงบ ชอบที่ปราณบุรีมาก เพราะว่า ปราณบุรีนี่เป็นที่หลงใหลและติดใจคุณแม่มาก มันสงบ สงบและไม่วุ่นวาย คนไม่พลุกพล่านนะ แม่ แม่มาเที่ยวอะไร แม่ชอบมาปราณบุรีหัวหิน ถามว่าราคาแรงไหม ราคาแรงค่ะ ราคาแรงมาก แล้วก็ราคาสูงที่พักอะไรเงี้ย มาแล้ว แม่มาแล้ว ขอบคุณค่ะ เอาของคุณแม่มาแล้วนะคะ ได้ กินง่ายๆเนาะ วันนี้อยากกินอะไรเป็นข้าวไข่ดาว แล้วก็ ไข่ดาวกะเพรากะเพรารวมมิตรไข่ดาว แล้วเขาก็ทำน้ำปลาพริกน่ากินเนาะ คือตอนนี้มันเป็นช่วงเวลาเที่ยงเนาะ เราก็เลยอยากจะทานอะไรให้มันเป็นอาหารจานเดียว เพราะว่าเย็นๆเนี้ยคุณแม่กล่าวว่า เดี๋ยวจะไปทานหมูกระทะค่ะ เย็นๆ วันนี้ก็เลยเบาๆหน่อย น่าทานมากเลย ทานข้าวกันนะคะ เอฟ ซี นี่ คาปูชิโน่ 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 ทานคาปูชิโน่ เดี๋ยวนั่งไปเดี๋ยวแต่งเพลงอีก คุณแม่ต้องแต่งเพลงละ เพราะว่า ส่วนตัวคุณแม่ชอบร้องเพลงแล้วก็อะไรอะ ชอบแบบว่าชอบแต่งเพลงมากเลยนะ ส่วนตัว ชอบร้องเพลง ชอบแต่งเพลงอะไรเงี้ย โอ้โห นี่นะคะ น้ำปลาพริกโรยไปเลยค่ะ โรยไปน้ำลายไหลเลย และนี่นะ ปลาหมึกตัวใหญ่ๆ ก็ก็กุ้งค่ะ ข้าวนี่ต้องเป็นข้าวหอมมะลิข้าวสวยนะคะ มันจะร้อนๆ อืม โอเค ขอขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ